นี่ครับโอ้โห ตอนเที่ยงๆนี่นึกว่าจะว่ามีคนเยอะนะแต่ว่าวันนี้นี่เยอะจริงๆนะครับผมเป็นวันหยุดของหลายๆคนนะ นี่ครับผมก็หลั่งไหลกันมานะครับผมออกมาจากห้าง เอ็ม บี เค นะ ออกมาจากห้าง เอ็ม บี เค นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับมาถ่ายรูปกันนะ ตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะมีรถไฟวิ่งผ่าน กันอยู่สองสายนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยกันเนาะตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่สี่แยกปทุมวันนั่นเองนะครับผมวันนี้ต้อมจะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศตรงที่คำว่ากรุงเทพนะครับ นี่ครับแบงแบงคอกนะครับผมสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะนะครับวันนี้นะ วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เวลาอยู่ที่บ่ายสองโมงนะ นี่ครับโอ้โห มีรถไฟมาด้วยนี่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายใหม่นะครับผมเมื่อก่อนนี้ดราม่ากันสนั่นนะครับสำหรับป้ายใหม่นะ แต่ว่าตอนนี้นี่สยบคำดราม่าแล้วนะครับผม เพราะว่านักท่องเที่ยวนี่มากันเยอะนะ นี่ครับปลาตัว ใครเดินผ่านไปผ่านมานี่ก็ต้องถ่ายรูปนะ นี่ไม่เชื่อก็มาดูนะครับผมตรงนี้นะ นี่ครับกรุงเทพนะครับผมป้ายใหม่นะเมื่อก่อนนี้จะเป็นแบบว่าเขียนเขาเขียนใส่ แต่ว่าตอนนี้นี่เอาสติกเกอร์มาแปะไว้นะ นี่นะครับผมเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผม ใครแวะเวียนมาก็ต้องมา ถ่ายรูปตรงจุดนี้นะเพราะว่าจะเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานครนะ นี่นะครับผมสยามเมืองยิ้มนะครับ นี่ครับโอ้โห ตอนเที่ยงๆนี้นึกว่าจะว่ามีคนเยอะนะแต่ว่าวันนี้นี่เยอะจริงๆนะครับผมเป็นวันหยุดของหลายๆคนนะ นี่ครับผมก็หลั่งไหลกันมานะครับผมออกมาจากห้าง เอ็ม บี เค นะ ออกมาจากห้าง เอ็ม บี เค นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับมาถ่ายรูปกันนะ ตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะมีรถไฟวิ่งผ่าน กันอยู่สองสายนะครับผม โอ้โหมาถ่ายรูปกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับนี่ครับ ความมีเสน่ห์ของกรุงเทพนะครับ นี่ครับผมคำว่า กรุงเทพแบงคอกนะครับผม นี่ครับ ป้ายใหม่ นักท่องเที่ยวนี่ก็ เยอะนะครับวันนี้นะ นี่ครับผม ว้าว นี่เมื่อก่อนนี้ดราม่ากันสนั่นนะครับสำหรับป้ายใหม่นะ <laughs> ว่ามันจะสมควรไหมแต่ว่าตอนนี้นี่ สยบคำดราม่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับสี่แยกปทุมวันนะครับผม สี่แยกห้าง เอ็ม บี เค นะ นี่ครับ นักเที่ยวนี่ถ่ายรูปมุมนี้สวยนะครับผม ส่วนมากเขาก็จะถ่ายฝั่งนี้นะ ส่วนฝั่งนู้นก็มีอยู่แต่ว่าไม่เยอะนะครับผมฝั่งนู้นนะ แต่ว่าฝั่งนี้นี่เยอะนะ นี่รถไฟมาแล้วทุกคน รถไฟมาแล้วครับผม ไปแล้ววิ่งเข้าไปในสถานีสยามนะครับ อันนี้ก็จะมีรถไฟวิ่งออกสถานีสนามกีฬานะครับ ครับมาแล้วครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิ่งออกมาจากสนามกีฬานะครับ ฝั่งนี้ก็จะวิ่งไปที่ปลายทางคูคตนะครับ นี่ฝั่งนี้นะ ไปแล้ว จะมีสองสายวิ่งสลับกันนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยว วันนี้มากันเยอะครับผม ครับ ด้านนั้นก็จะเป็นการก่อสร้างสกายวอล์กนะครับ ที่เชื่อมไปต่อกับอาคารนะครับ อาคารสยาม X X อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม Entertainment ใช่ไหม <laughs> อันนี้ต้องก็มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ นี่ ว้าว <laughs> วันนี้ก็โฟกัสนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ นี่ ยิ่งมาเยอะครับผม โอ้โห รถไฟมาอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้ก่อนครับผม เดินไปนี้ก็จะเป็นห้าง เอ็ม บี เค นะ หรือว่าห้างมาบุญครองนะครับ ตรงไปนี้นะ เหมือนเราเดินอยู่ในสาบัวยังไงอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้นี่เมื่อก่อนจะมีคำว่า อะไรนะ กรุงเทพชีวิตที่ลงตัว เออ ฝั่งนี้นะ ที่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบฝั่งนั้นเลยครับ คล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่าฝั่งนั้นเป็นสีชมพู ฝั่งนี้จะเป็นสีเขียว นี่นักท่องเที่ยว นี่ครับมาถ่ายรูปกันนะ นี่นะครับ เขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับผม ตรงนี้ได้ข่าวว่า เขาจะสร้างเซ็นทรัลนะ อันนี้ได้ข่าวว่าเขาจะสร้างเซ็นทรัลนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ครับ จุดนี้นะ ตอนนี้ก็จะมีการก่อสร้างไว้แล้วครับ ก็จะเป็นใบบัวครับผม เขาเรียกใบบัวนะ นี่ก็ข้างล่างนี่จะเป็นแบบคล้ายๆสาบัวเลยนะครับผม รถไฟมาแล้ว ตอนเย็นนี้ยิ่งเยอะนะครับผมที่ จุดนี้นะ ตอนนี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับผม ตอนเย็นนี้เยอะกว่านี้นะ นี่ว้าว มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ จุดนี้ก็จะมีที่ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งกันได้ ครับนักท่องเที่ยวก็จะมานั่งกันนะครับชมวิวนะหรือว่า นั่งพักผ่อนกันนะครับ หลังจากที่เดินเที่ยวในกรุงเทพ เหนื่อยแล้วนะ นี่ครับผม โอ้โห รถไฟมาแล้ว อันนี้ก็จะวิ่งเข้าสถานีสยามนะ